อย่างที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะครับว่าผมเพิ่มแอปพลิเคชันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เราจะเพิ่มแอปเข้าวงกลมตรงนี้เนี่ยกี่แอปก็ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยให้ Launcher ของเราน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วเปิดใช้งานแอปพลิเคชันได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือแอปพลิเคชัน Pi Launcher ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อต้นคลิปนั่นเองนะครับ Launcher ก็คือการแสดงผลของหน้าจอหลักนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับพอเราติดตั้งตัวแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าเพิ่งกดเข้าใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราเข้าไปตั้งค่า Launcher เริ่มต้นกันก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่การตั้งค่าของตัวมือถือครับ มือถือแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เนี่ยอาจจะตั้งค่าแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ พอเราเข้ามาที่เมนูการตั้งค่าแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาที่เมนูแอปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะไปปรับเปลี่ยนแอปเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของแอป Launcher นั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาในเมนูแอปแล้วนะครับ ให้เราไปที่หัวข้อแอปเริ่มต้นนะครับ พอเข้ามาที่แอปเริ่มต้นแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามาแก้ไขที่เมนูแอปหน้าแรกนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาที่หัวข้อแอปหน้าแรกเริ่มต้นเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามาติ๊กเปลี่ยนที่หัวข้อ Pi Launcher นั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเลือกที่ Pi Launcher เสร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งทางตัว Launcher เนี่ยจะขออนุญาตในการเข้าถึงการใช้งานนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มด้านล่างได้เลยนะครับ พอกดแล้วนะครับ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดเปิดอนุญาตนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราทำการใช้งาน Launcher แล้วนะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Launcher นี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในหน้าจอหลักเนี่ยมันแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ และถ้าเราจะใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ เราก็แค่กดค้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีแอปพลิเคชันขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ว่าทำไมแอปพลิเคชันมันขึ้นแค่นี้ เราสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ และถ้าเราต้องการดูแอปทั้งหมดในเครื่องของเรานะครับ เราก็แค่แตะหน้าจอหนึ่งครั้งครับ ก็จะเห็นว่ามันเข้ามาในหน้าแอปพลิเคชันทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ และถ้าเราต้องการเพิ่มแอปพลิเคชันไหนไปในการใช้งานด่วนเนี่ยให้เรากดค้างที่แอปพลิเคชันนั้นครับ ยกตัวอย่างแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ผมจะกดค้างเลย เห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาหน้าเพิ่มแอปแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถวางได้เลยนะครับ และหลังจากเราเอาแอปพลิเคชัน ไลน์ มาวางเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่เครื่องหมายถูกครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แอปพลิเคชัน ไลน์ ก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มแอปไหนก็ทำเหมือนเดิมครับ เพิ่มไปเรื่อยๆเลย แต่หนึ่งครั้งที่หน้าจอนะครับ ผมเลือกเป็นแอปฟังเพลง Spotify แล้วกัน เราก็กดค้างได้เลยครับ จากนั้นก็เอามาวางแบบนี้นะครับ และถ้าเราต้องการเอาแอปพลิเคชันไหนออกจากวงกลมตรงนี้เนี่ย เราก็แค่ลากลงมานะครับ มาที่เครื่องหมายกากบาทนั่นเอง เพียงเท่านี้แอปพวกนี้ก็จะหายไปจากวงกลมแล้วครับ พอเราแก้ไขเสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูช่วงที่นายตึงหนืดจัดเรียงทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะครับ ว่าผมเพิ่มแอปพลิเคชันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เราจะเพิ่มแอปเข้าวงกลมตรงนี้เนี่ยกี่แอปก็ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยให้ launcher ของเราน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วเปิดใช้งานแอปพลิเคชันได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ หรือถ้าเราไม่เพิ่มในวงกลมเนี่ยเราก็แค่แตะที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เลือกแอปพลิเคชันที่เราจะใช้งานนั่นเองง่ายๆแบบนี้เลยครับ และถ้าในอนาคตเพื่อนๆไม่อยากใช้ launcher นี้แล้วนะครับ อยากกลับไปเป็นแบบเดิมนะครับ เราก็ไปที่การตั้งค่าครับ แตะที่หน้าจอนะครับ แล้วก็หาแอปการตั้งค่านะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นพอเราเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะครับ ก็ไปที่เมนูแอปนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อแอปเริ่มต้นนะครับ จากนั้นในเมนูแอปหน้าแรกนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแอปเริ่มต้นของระบบนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ย launcher ของเราก็จะกลับไปเป็นแบบเดิมแล้วนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นแอปพลิเคชัน launcher ที่นายตึงหนืดชอบมากๆในตอนนี้นั่นเองนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนกันนะครับ และสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามช่องนายตึงหนืดด้วยนะครับ และถ้าใครกดติดตามแล้วฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ